สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายพาทุกคนมาชมต้นมะเขือเทศค่ะ ด้านหลังของต่ายนี้นะคะ เป็นมะเขือเทศที่ต่ายปลูกเองนะคะ แล้วก็มีเพียง2ต้นเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนแล้วเขาก็ ต้นใหญ่ออกลูกดกออกลูกเยอะนะคะ วันนี้ต่ายจะพาเพื่อนๆมาดูค่ะว่าต่ายใส่ปุ๋ยแล้วก็มีการบำรุงอย่างไรนะคะ เราจะพูดคุยเกี่ยวกับต้นมะเขือเทศ2ต้นนี้นะคะ เพราะว่าเขาให้ผลผลิตเราเยอะมากนะ แล้วต่ายก็เคยถ่ายให้กับเพื่อนๆดูหลายครั้งแล้วนะคะ ว่าผลผลิตเขาเนี่ยออกมาทีนึงเนี่ยคือเป็นพวงใหญ่ๆเลยนะทุกคน แล้วเขาก็ให้ผลผลิตแบบตลอดเลย แล้วต้นเขาก็ดูมีความอุดมสมบูรณ์มากนะคะ ใบเขียวใบแข็งแรงนะคะ ต้นก็ดูมีความแข็งแรง ลำต้นเขาเนี่ยใหญ่เลยนะทุกคน เดี๋ยวต่ายจะพามาดูนะคะว่าต่ายมีการบำรุงดูแลอย่างไร ใส่ปุ๋ยอย่างไรนะคะ เรามาพูดคุยกันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆเลยนะคะสำหรับต้นมะเขือเทศที่ปลูกอยู่ด้านหลังต่ายตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะทุกคน หันกล้องกลับมานะคะ ถ่ายให้เห็นแบบนี้เลยนะ จะเห็นได้ว่า เดี๋ยวต่ายขอพาเพื่อนๆนะคะ ชมผลผลิตมะเขือเทศของเราก่อนนะคะ นี่ ลูกมะเขือเทศนะคะ ดกจริงๆ นี่ค่ะ อยู่ล่างๆด้วยนะคะ ทุกคน กระจุกนี้เนี่ยก็ปาไปนะคะ ตรงนี้ 4 5 6 7 8 9 10 11 ตรงนี้ก็ 11 ลูกแล้วนะคะ ถัดมาค่ะ ยังไม่ต้องไปไหนไกลนะคะ อีก 3 4 5 นะคะ นี่ตรงนี้ด้วย 6 7 8 9 10 11 12 13 ทางนี้ 14 15 16 นะคะ นับลูกเล็กๆไปด้วยเลย 17 ทางนี้ค่ะ 17 18 19 คือแบบ เยอะมากๆนะคะ ทุกคนดกมากๆนะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ขยับมาทางนี้อีกนะคะ เมื่อกี้ 19 แล้วเนาะ 20 21 22 23 นะคะ จริงๆต่ายเองก็ไม่ค่อยอยากนับเท่าไหร่นะ เพราะว่าเคยเก็บไปแล้วหลายครั้งนะคะ นี่ทางนี้อีกค่ะ คือจะบอกว่ามันดกจริงๆ มันเยอะจริงๆค่ะทุกคนนี่ อยู่ข้างล่างอีกนะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ทางนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ มุมนี้ด้วย จะให้ดูนะคะ แล้วก็มีออกดอกอีกนะคะกำลังออกดอกมาอีกเพียบเลย สังเกตดูใบเขานะทุกคน <laughs> อย่าดูเรื่องของความเอ็นเอียงนะคะ คือต้นเขาแบบ เอ็นเอียงจนต้นล้มเอียงหมดเลยนะคะ จนมองดูแล้วมันไม่เป็นทรงเลยนะ นี่ทางนี้อีกนะคะ นี่ลูกแดงๆอยู่ข้างล่างนะคะอ่ะ แดงๆอยู่ข้างล่างเพียบเลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวดูโดยภาพรวมเนาะนี่นะคะ ดูภาพกว้างแบบนี้เนาะ ก็จะเห็นว่าใบของเขาเนี่ย แข็งแรงใบชูตั้งใบเขียว ต้นใหญ่มีความเจริญเติบโตดีมากๆเลยทีเดียวนะคะแต่จะพาเพื่อนๆมาชมกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เราเห็นตรงนี้เป็นมะเขือเทศกี่ต้นกันแน่นะคะ มีกี่ต้นกันแน่ เมื่อสักครู่ต่ายบอกไว้นะคะว่า2ต้นเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ว่าเขา2ต้นจริงไหม ที่เห็นกิ่งไม้อะไรวางอยู่อย่างเงี้ยก็คือแม่กับต่ายเอามาวางนะคะ เพื่อไม่ให้มะเขือเทศเขาล้มนะคะ ก็คือมารองรับเขาประมาณนั้นนะคะ นี่นะคะ ต้นเขา นี่นะคะ ดูโคนเขาค่ะทุกคน อ่ะต่ายจะพาดูก่อนนี่โคนเขาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่หนึ่งลำต้นเขาก็มาตรงนี้ นี่นะเนี่ยต้นเขาอยู่ตรงนี้นะคะปึ๊บ ลำต้นเขามาอย่างนี้นะคะ นี่ เขียวๆนี้ เนี่ยแล้วก็เลื้อยไปตามทางนี้ค่ะ นี่คือโซนนี้ทั้งหมดนะคะ นี่คือต้นที่หนึ่งนะ แล้วที่เห็นกิ่งก้านเขาแตกออกมาแบบนี้ก็คือแตกออกมาจากต้นที่หนึ่งนี่แหละค่ะ นี่นะคะเขาแตกยอดออกมาตรงนี้ค่ะทุกคน แตกยอดออกมานี่เลย ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็แตกยอดออกมาทางนี้ เป็นกิ่งนี้ทั้งหมดเลย นะคะ พวงนี้ทั้งหมดเนี่ยคือต้นที่หนึ่งนะคะ ต้องขยับพวงนี้ออกไป อ่ะพวงนี้มา เดี๋ยวต่ายจะแบ่งให้เห็นชัดเจนก่อน นะพวงนี้มาเลยนะคะ นี่คือต้นที่หนึ่งนะคะ นี่นะ กิ่งแทบหักดกที่เขาพูดกันว่าดกกิ่งแทบหักเนี่ย มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ ทุกคน คือดกจริงๆอ่ะ ดกมากๆนะคะ นี่นะคะ นี่คือต้นที่หนึ่งอยู่เลยเนี่ย แล้วนี่หนักมากอ่ะ แต่กลัวเขาหักจังเลยอ่ะ กลัวจะไม่รอดอ่ะ กลัวหัก แต่ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำยังไงนะคะ ต้องเอาไม้มาค้ำมามัดหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูต้นที่สองกันนะคะ ต้นที่สองอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ต้นที่สอง นี่ค่ะ นี่คือต้นที่สองเห็นไหมคะว่าโคนเขาก็จะมีความแก่ๆแบบนี้นะคะ นี่ มาตรงนี้งออันนี้นะคะ นี่คือต้นเขา งออันนี้แล้วก็เอ็นเอียงไปทางนู้นนะคะ นี่เอ็นเอียงไปทางนู้น เพราะว่าพุ่มนั้นอ่ะคือของต้นที่หนึ่งเนาะพุ่มนั้นคือของต้นที่หนึ่งนี่คือของต้นที่สองค่ะ แล้วต้นที่สองเขาก็มีแตกกิ่งด้วยนี่ แตกกิ่งนี้ออกมา แตกกิ่งล่างออกมานะคะ เป็นโซนนี้ค่ะนี่ค่ะ นี่คือโซนของต้นที่สองนะคะ ตัวตรงนี้คือโซนของต้นที่หนึ่งเมื่อสักครู่นี้ นะคะ จะเห็นได้ว่าต้นเขาแข็งแรงสมบูรณ์มากๆนะคะ ทุกคนแข็งแรงมากๆเลยนะคะเนี่ยจะถ่ายเป็นมุมกว้างให้ดูแบบนี้นะคะ เพื่อนๆหลายคนคงสงสัยเนาะว่าเอ๊ะ แล้วบำรุงดูแลยังไงทำไมต้นถึงได้เอ็นเอียงอย่างนี้นะคะ คือต่ายไม่ได้เอาอะไรมาค้ำตั้งแต่แรกค่ะ นี่เป็นความผิดของต่ายเลย เป็นความผิดเต็มๆเลยนะคะ ไม่ได้เอาไม้มาปักเพื่อที่จะค้ำจะยึดเขาตั้งแต่แรกก็คือมาปลูกอยู่ในแปลงนี้เลยนะคะ ต้นเขาก็ตั้งขึ้นมาโดดๆ ปรากฏว่าพอเขาโตไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็เริ่มเอ็นเอียง เพราะว่ากิ่งเขาใหญ่ใบเขาเยอะนะคะ ก็เลยงอเลยเอียงเลยนอนลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วพอออกลูกออกหลานมาก็เอ็นเอียงกันไปตามสภาพที่เห็นเลยค่ะทุกคน ต่อมาต่ายจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ว่าต่ายใช้ปุ๋ยอะไร ใส่ปุ๋ยอะไรบำรุงอย่างไรรดน้ำอย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยแต่ขอพูดถึงเรื่องรดน้ำก่อนนะ หลายคนเนี่ยก็มีคำถามนะคะ บอกถามต่ายมานะคะว่าเอ๊ะเวลาที่ต่ายรดน้ำพืชผักเนี่ยต่ายรดยังไงนะคะคำตอบก็คือต่ายรดน้ำเพียงวันละ1ครั้งเท่านั้นเองค่ะทุกคนต่ายไม่ได้รดบ่อยเลยวันละ1ครั้งเท่านั้นนะคะ ก็จะใช้เวลาในช่วงเช้าหลังจากส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จ ก็จะกลับมารดน้ำพืชผักค่ะ อย่างที่2ที่หลายๆคนสงสัยกันนะคะว่าต่ายใส่ปุ๋ยบ่อยแค่ไหนนะคะคำตอบก็คือใส่ทุกๆ12ถึง15วันนะคะ คือกะเอาเลยนะ ถ้าเกิดว่าไต่ใส่วันที่1 อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะต้องประมาณวันที่12 13 ไม่เกินวันที่15ต่ายจะต้องมาใส่แล้วนะคะ แล้วปุ๋ยที่ต่ายใส่คืออะไรเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเลยนะคะ ต่ายขอหาตัวตักก่อนนี่นะคะ เจอแล้ว มาเอาอุปกรณ์ก่อนค่ะทุกคน เครื่องมือมาเอาตัวตักก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวต่ายจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปตักปุ๋ยกันนะคะ ได้เครื่องมือเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ ตามมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตักปุ๋ยกันค่ะ ดูว่าต่ายใช้อะไร บำรุงด้วยอะไรนะคะ วันนี้จะพามาดูเลย สิ่งที่ต่ายใช้นะคะต่ายจะใช้เป็นปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้วค่ะทุกคน ปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้ว อยู่ในนี้นะคะต่ายก็ได้ทำเก็บไว้แล้ว นี่อยู่ในกระบะนี้ เลยนะคะ เราก็จะตัก เราใส่2ต้นนะคะ เราก็กะเอาประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมอย่างอื่นกันค่ะ ต่ายจะผสมด้วยอินทรีย์วัตถุนะคะ ผสมลงไปเลย เพื่อนๆ นี่เป็นพวกเศษผักเศษเปลือกผลไม้นะคะ ที่ผึ่งแดดแล้วแห้งแล้วนะทุกคน และนี่ก็เป็นเปลือกกล้วยนะคะ ที่ใช้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะคะ เปลือกกล้วยนะ แล้วก็พวกเศษผัก นะคะ ที่แห้งๆแล้วนะ คือเราพยายามเอาของที่มันแห้งแล้วนะ เอามาใช้นะคะ พวกหนอนแมลงจะได้ไม่ตามมาเนาะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะใช้เป็นอินทรีย์วัตถุ ผสมกับ ขี้วัวหมักนะคะ เวลาใส่ปุ๋ยแต่จะไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกไปเพียงอย่างเดียวนะ แต่ก็จะผสมกับอินทรีย์วัตถุแบบนี้ละค่ะ เดี๋ยวอินทรีย์วัตถุเนี่ยเขาย่อยง่ายอยู่แล้วนะคะ ใช้เวลาไม่นานเขาก็ย่อยนะคะ เดี๋ยวพวกนี้เขาก็จะไปย่อยเป็นตัวบำรุงมะเขือเทศบำรุงพืชผักต่างๆอยู่แล้วนะทุกคน พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่ายก็จะใส่ตัว นี่เลยผงชูรสนะคะ โรยลงไป นะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมต โรยลงไปหมดซองพอดี แบบนี้ค่ะ ใครมีเปลือกไข่นะคะ ก็เอาเปลือกไข่มาผสมด้วยได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็เอาเท่านี้เลยไปใส่ที่โคนต้นมะเขือเทศเลยค่ะ ไปค่ะ แล้วมีคำถามอีกนะคะว่าต่ายจะใส่ปุ๋ยในเวลาใดคำตอบนะคะ ก็คือเช้าก็ได้เย็นก็ได้นะคะ ทุกคนเวลาไหนก็ได้ที่เพื่อนๆสะดวกนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ได้ปุ๋ยแบบนี้แล้วนะคะ เราตักปุ๋ยนะคะ นี่ ช้อนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาบำรุงมะเขือเทศของเราเลยนะคะ ทุกคนไปค่ะ ใส่เลย ที่โคนนะคะ ใส่ไปเลยที่โคนนะคะ บางคนก็จะพรวนดินนะคะ ใบบางอยากถ่ายให้เห็นจังเลยว่าดินพรวนง่ายมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายพยายามถ่ายให้ดู เนี่ย คือแบบขุดนิดเดียว กดนิดเดียวไม่ต้องออกแรงเยอะเลยทุกคน นะคะ ดินพรวนง่ายมากนะทำไมดินถึงพรวนง่าย เพราะว่าต่ายมีการรดด้วยจุลินทรีย์อยู่บ่อยครั้งนะคะ ใส่ที่โคนไปเลย ต่อไปเดี๋ยวไปต้นที่2กันนะคะ นี่ค่ะ โคนเขาอยู่นี่ นี่นะ โคน เนี่ยดินดูดินก่อนค่ะ ดูดินก่อนค่ะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย พรวนง่ายมาก ต่อไปนิดเดียวนะคะ ดินคือพรวนง่ายมากเนี่ยค่ะ มีความร่วนมากนะคะ นี่แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะราดรดด้วยน้ำเปล่าเลยนะคะ หรือบางคนจะใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมกับน้ำเปล่าก็ได้นะคะ เอาที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะ เอาละเดี๋ยวต่ายก็จะรดด้วยน้ำซาวข้าวนะคะ ทุกคน น้ำซาวข้าวต่ายเตรียมไว้แล้วเนาะนี่ ใครมีน้ำซาวข้าวรดด้วยน้ำซาวข้าวได้เลยค่ะ ใครไม่มีนะคะ ก็รดด้วยน้ำเปล่าผสมกับจุลินทรีย์ต่างๆได้เลย ต้นที่2นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่แหละค่ะคือการบำรุงดูแลต้นมะเขือเทศนะคะทำไมถึงต้นแข็งแรงออกลูกดกแบบนี้นะคะให้สังเกตดูที่ใบนะ ดูสิคะเขาแตกกิ่งก้านสาขามาเพียบเลยนะทุกคน คือกิ่งใหญ่ๆทั้งนั้นที่เขาแตกออกมาเนี่ยอยากจะให้ดูนะคะนี่ค่ะตรงนี้เป็นข้อต่อเป็นจุดต่อเป็นจุดเชื่อมนะคะที่ทำให้เขาแบบ แตกออกไปแข็งแรงมากนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ พาเพื่อนๆมาดูต้นมะเขือเทศนะคะที่ต่ายปลูกไว้เนาะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ยาวไปแล้วนะคะ <laughs> ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็จะมาตัดกิ่งต้นมะเขือเทศนะคะ กิ่งล่างๆนะซึ่งต่ายได้พาตัดไปแล้วนะคะแต่ทีนี้เขาก็ มีความยืดยาวสูงขึ้นไปเท่ากับว่ากิ่งล่างๆก็จะมีเยอะขึ้นนะคะ เดี๋ยวมะเขือเทศของเราจะลูกไม่ดกนะทุกคนเราก็ต้องมาทำการตัดกิ่งค่ะ เดี๋ยววันนี้จะให้สาวน้อยนะคะลูกสาวของต่ายเองน้องอาลี่ค่ะ มาช่วยตัดกิ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะสอนน้องไปด้วยนะคะ อย่างนั้นแหละลูกตัดเลยตัดไปเลยค่ะ กิ่งล่างๆถูกค่ะตัดไปเลยค่ะ ให้น้องเป็นคนตัดนะเดี๋ยวต่ายก็จะถือกล้องนะคะถ่าย ตัดเลย อย่างต้นนี้นะต่ายตัดไปแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะโล่งเลยนะคะจะให้เหลือเฉพาะกิ่งบนๆเท่านั้นตัดเลยค่ะลูก ง่ายๆนะคะตัดไม่ได้ยากค่ะ ตัดเลย นี่ลูกเขาก็จะได้อวบๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ คือต้นเนี้ยเขาแยกออกเป็น2แฉกค่ะทุกคน นี่ค่ะกิ่งนี้ แล้วก็กิ่งนี้นะคะ อันนี้ยังตัดไม่เสร็จนะลี่นี่ตัดกิ่งนี้ออกไปด้วยค่ะ ระวังโดนกิ่งหลักนะลูก ออกไป ตัดออกเยอะเลยค่ะทุกคนเพราะว่า เราต้องการให้เขาโล่งค่ะไปต้นอื่นเลยลูกถูกต้องค่ะ ระวังโดนกิ่งหลักนะคะ
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ อันไหนต่อ
ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูก่อน ใช่ค่ะนี่กิ่งนี้หักออกมาได้เลย ตัดเลยค่ะ จับกรรไกรให้ถูกต้องนี่กิ่งนั้นต่อเลย กิ่งเยอะมากนะคะทุกคน
อย่างนี้ได้ไหม
อันนั้นไม่ต้องค่ะ เพราะว่าอันนี้ที่ไม่ต้องนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเหมือนกับเขาเนี่ยนี่เขาจะเติบโตมาเป็นเหมือนอีกต้นหนึ่ง
ลำต้นหรือเปล่า
เขาจะให้ผลผลิตเราได้นี่เราตัดกิ่งนี้ค่ะ อาจจะดูยากหน่อยนะเพื่อนๆนี่กิ่งนี้ค่ะ ตัดเลย ไม่ต้องชิดมากก็ได้นะคะ